ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด คำพูดจริงใจของคนใกล้ตาย เดิมทีเซี่ยเฉียวไม่ได้คิดไปถึงเหมิงเซียนเต๋อเลย นางคิดแค่ว่าเขาน่าจะกังวลเรื่องหลานชายเท่านั้น แต่ตอนนี้ เห็นได้ชัดว่าเหมิงเซียนเต๋อสนใจแต่ความพยายามหลายปีของตัวเองและความคิดเห็นของคนอื่นมากกว่า คนเช่นนี้เจอนักพรตที่ใช้วิชาตัวตายตัวแทนได้มีหรือจะไม่ขออะไรเลย คนธรรมดาทั่วไปพบนักพรตที่เก่งกาจและยังอยากขอให้เขาช่วยทำนายดวงชะตาและโชคลาภเล็กๆน้อยๆเลย เจ้าฉลาดมากฉลาดพอๆกับโม่หลิงจือที่น่ารังเกียจในตอนนั้น นักพรตหูตัวสั่นเทาเล็กน้อยและเอ่ยกับเซี่ยเฉียวด้วยท่าทางรังเกียจ นักพรตหญิงที่ไม่รู้ว่าโผล่มาจากไหนผู้นี้พูดถูกเหมิงเซียนเต๋อรับเด็กคนนั้นเป็นลูกบุญธรรม ก็เพราะเขามีดวงเศรษฐีมีแปดอักษรที่ดีเลี้ยงดูเขาไว้มีแต่ประโยชน์ไม่มีโทษ เด็กคนนั้นไม่ใช่ลูกของคนที่ช่วยชีวิตเขาไว้หรอกแต่เป็นเด็กที่เขาซื้อมาจากชาวนาครอบครัวหนึ่ง ถึงอย่างไรเขาก็เป็นเด็กผู้ชายอันที่จริงแล้วครอบครัวชาวนานั้นก็ไม่ได้เต็มใจจะขายเด็กให้เขา อย่างไรก็ตามตระกูลเหมิงก็เป็นตระกูลใหญ่แห่งยุคนี้ชาวนาครอบครัวนั้นจึงไม่กล้าปฏิเสธ เด็กชายคนนั้นอายุสี่ห้าขวบและเริ่มเข้าใจคำพูดมากแล้วเหมิงเซียนเต๋อสร้างเรื่องโกหกเป็นเวลานานเข้า เมื่อเด็กชายคนนั้นโตขึ้นคำโกหกจะกลายเป็นจริงไปเองสำหรับพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดเขาก็คงลืมมันไปและนึกไม่ออกอีก นักพรตหูเองก็รู้ว่าตนเองคงจะไม่มีจุดจบที่ดี ดังนั้นในเวลาใกล้ตายเช่นนี้เขาจึงพูดความจริงจากใจ พอเขาพูดจบเซี่ยเฉียวก็มองเขาก่อนจะเอ่ยข้ากับท่านก็ได้ประมือกันไปแล้ว แต่ข้ากลับลืมบอกเจ้าไปว่าข้าเป็นใคร ข้าโม่ชูเซิงเป็นผู้สืบทอดของวัดสุยเย่เช่นกันโม่หลิงจือที่เจ้าว่าเป็นคนสำนักเดียวกันกับข้าเซี่ยเฉียวเอ่ยอย่างภาคภูมิใจ สำนักเดียวกันเพียงแต่ไม่ใช่ศิษย์พี่ศิษย์น้องอย่างที่เห็นภายนอกแต่เป็นศิษย์กับอาจารย์ นักพรตหูได้ยินเช่นนั้นก็เบิกตาโตแล้วก็กระอักเลือดออกมาทันที เขาชี้ไปที่เซี่ยเฉียวด้วยร่างอันสั่นเทา ปากของเขาสั่นธาตุไฟแทรกเข้าหัวใจจนหายใจไม่ออกหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ล้มลงทันที ตึงเสียงกระแทกพื้นทำให้คนรู้สึกชาไปทั้งตัวอย่างไม่น่าเชื่อ แม้แต่หลีซื่อเหยียนก็ไม่ได้คาดหวังว่านักพรตคนหนึ่งจะโกรธลูกศิษย์ของเขาจนตาย แต่ไม่ใช่โกรธจนตายได้อย่างไร ดวงตาของเขาจ้องเขม็งทั้งร่างไม่มีร่องรอยความเคลื่อนไหวเลยแม้แต่น้อย อย่าได้โทษข้าเขาถึงฆาตแล้วต่างหากเซี่ยเฉียวเองก็ตกใจจากนั้นนางก็เหลือบมองอาจารย์ของตัวเองด้วยสายตาลำบากใจจริงๆนะวิชาตัวตายตัวแทนของเขาล้มเหลว แถมเมื่อก่อนก็ยังเคยทำความชั่วมาแล้วด้วยบุญของเขาบกพร่องไปมาก พอวิชาสะท้อนกลับร่างกายจึงรับไม่ไหว พอธาตุไฟเข้าแทรกเขาก็เลยตายเร็วหน่อย นางจะปล่อยให้เขาตายด้วยความไม่รู้ได้อย่างไร เพราะเขาทำเรื่องชั่วๆมาก่อนนี่ก็สมควรแล้ว แม้ว่าสีหน้าของเซี่ยเฉียวจะดูลำบากใจแต่สายตาของนางกลับมั่นคง หลีซื่อเหยียนขมวดคิ้วลากออกไปก่อนอย่าให้ศิษย์พี่ใหญ่ของเจ้าตกใจ จู่ๆเซียวอวีหลงก็รู้สึกขี้ขลาดขึ้นมาก อาจารย์เขาเองก็กลัวนะ สีหน้าของเจ้าเสวียนจิ่งไม่ได้เปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดส่วนเหล่าองครักษ์ก็กำลังยุ่งมาก ส่วนนายท่านผู้เฒ่าเหมิงก็ตกใจกับฉากที่เห็นไม่น้อยนอกจากความเกลียดชังแล้ว สายตาที่เขามองเซี่ยเฉียวยังมีความหวาดกลัวอีกด้วยเห็นได้ชัดว่าเขาไม่เชื่อว่าคำพูดง่ายๆของเซี่ยเฉียว จะสามารถฆ่าคนให้ตายเพราะความโกรธได้ในความคิดของเขา มันจะต้องเป็นเพราะนักพรตผู้นี้มีวิชาที่ยอดเยี่ยม นางใช้เวทมนต์คาถาที่ทรงพลังบางอย่างเพื่อฆ่าคนผู้นั้นให้ตาย อาจารย์หลีข้าแซ่เหมิงผู้ดูแลท่านเป็นอย่างดีในช่วงเวลานี้ท่านพอจะเห็นแก่ความดีของข้าในอดีต เหมิงเซียนเต๋อเองก็ฉลาดเมื่อเขาเห็นว่านักพรตหูตายแล้ว เขาก็คลานออกจากความเจ็บปวดจากการสูญเสียหลานชายไปทันทีและเริ่มร้องขอความเมตตา หลีซื่อเหยียนถอนหายใจข้าจะไม่ทำอะไรท่านหรอก เพราะเวรกรรมตามทันแล้ว ตอนที่เก้าร้อยยี่สิบสองไม่มีวาสนากับเขา หลานชายของเหมิงเซียนเต๋อตายไปแล้วเขาไม่มีทายาทสืบทอด อายุขนาดนี้เขาก็คงจะมีลูกไม่ได้อีก ส่วนลูกชายของเขาก็พิการไปแล้ว หากว่าเขามีลูกได้อีกก็คงมีไปนานแล้ว ดังนั้นเรื่องทายาทสืบทอดนี้ก็น่าจะไม่มีทางเป็นไปได้แล้ว ตระกูลเหมิงใหญ่โตต่อไปจะต้องมีคนในตระกูลคนอื่นๆบีบเหมิงเซียนเต๋อให้รับเด็กสักคนเป็นผู้สืบทอดกิจการเป็นแน่ ที่เขาสนใจมากที่สุดคือกิจการของครอบครัวจะกลายเป็นของคนอื่น และนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหลีซื่อเหยียนก็จะบอกกับบุคคลภายนอกว่าตระกูลเหมิงทำร้ายลูกศิษย์ของเขา จากนี้เป็นลูกหลานของตระกูลเหมิงทุกคนจะไม่มีวาสนากับเขา คำว่าไม่มีวาสนานี้ฟังดูเรียบง่าย เขามีชีวิตอยู่มานานขนาดนี้และมีลูกศิษย์เพียงหกคนเท่านั้น แต่ยังมีอีกหลายคนที่ได้รับการชี้แนะสั่งสอนและมีความสัมพันธ์คล้ายศิษย์อาจารย์กันอยู่บ้าง บางคนอยู่ในราชสำนักบางคนอยู่ในสำนักศึกษาใหญ่ๆแต่ละแห่ง เขาสามารถพูดได้อย่างมั่นใจว่าต่อไปนี้คงจะไม่มีอาจารย์ที่มีชื่อเสียงคนใดในใต้หล้านี้ที่จะสั่งสอนพวกเขา เว้นแต่ลูกหลานตระกูลเหมิงผู้นั้นจะมีความสามารถและมีคุณสมบัติสูงจริงๆ การล่วงเกินบัณฑิตไม่ใช่ทางเลือกที่ดี การทำให้บัณฑิตที่มีอายุและพอจะมีความสามารถอย่างเขา เขามีเหตุผลมากก็จริงแต่เขาก็ให้ท้ายลูกศิษย์มากด้วย แม้ว่าตระกูลเหมิงจะมีทรัพย์สินเงินทองแต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา สมาชิกตระกูลส่วนใหญ่พยายามที่จะออกจากวงการการค้าขายและเข้ารับราชการ แต่ต่อไปคนส่วนนี้จะเกลียดเหมิงเซียนเต๋อมากเกียรติศักดิ์ที่เขาให้ความสำคัญก็จะหมดไปด้วยโดยธรรมชาติ เมื่อเหมิงเซียนเต๋อเห็นท่าทางไม่แยแสของหลี่ซื่อเหยียนเขาก็รู้สึกตื่นตระหนกจริงๆ อย่าได้เห็นว่ากิจการของครอบครัวเขาใหญ่โตถึงอย่างไรพวกเขาก็เป็นเพียงพ่อค้า ต่อหน้าผู้มีอำนาจแล้ว พวกเขาก็ไร้อำนาจจริงๆพวกเขาได้แต่ต้องหดหัวอยู่ในป้อมเหมืองจยาและรวมตัวกันเป็นกลุ่มเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกกลืนโดยผู้อื่นหลีซื่อเหยียนไม่ให้โอกาสเหมิงเซียนเตออีกและเชิญเขาออกไป พรุ่งนี้เช้าข้าและลูกศิษย์ของข้าจะย้ายออกจากที่นี่หวังว่าท่านจะทบทวนตัวเอง เหมิงเซียนเตอแทบจะถูกลากออกไป เวลานี้เจียงจิ้นลู่ผู้กำลังคุกเข่าอยู่ในเรือนนอกสันขวัญแขวน ในช่วงเวลาสั้นๆเพียงเท่านี้ มีคนสวมชุดคลุมเต่าคนหนึ่งผ่านหน้าเขาไปเขาผู้นั้นไม่มีลมหายใจแล้ว นายท่านผู้เฒ่าเหมิงก็มาผ่านหน้าเขาไปอีกเช่นกันแม้ว่าเขาจะยังมีชีวิตอยู่ แต่ท่าทางเช่นนั้นยังน่ากลัวกว่าคนตายเสียอีก เจียงจิ้นลู่กำลังคิดๆอยู่ก็มีคนอีกคนถูกหามออกมา เขาไม่รู้จัก คนผู้นี้มีบางอย่างคล้ายกับศิษย์พี่สาม และเขามาอยู่ในเรือนนี้ได้อย่างไรดูเหมือนจะตายแล้วด้วย เจียงจิ้นลู่รู้สึกอึดอัดไปหมดเขารู้สึกว่าหายนะกำลังใกล้เข้ามาเขายิ่งคุกเข่าอย่างระมัดระวังมากขึ้น หดตัวเล็กลงดูท่าทางอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างยิ่ง คนที่เหลืออยู่ในห้องมีแต่คนกันเองทั้งนั้นแล้ว พวกเขาออกมาจากห้องปล่อยให้ซังโยพักผ่อน ส่วนเซี่ยเฉียวซึ่งเหนื่อยล้ามากแล้วในเวลานี้ก็ตรงกลับห้องไปทันทีโดยไม่มองเจียงจิ้นลู่เลยแม้แต่น้อย ศิษย์พี่ใหญ่ไม่มองเขาเซียวอวิหลงและเจ้าเสวียนจิงย่อมอยู่ข้างเดียวกับนาง พวกเขาออกไปโดยอย่างสงบเรียบร้อย แม้แต่หลีซื่อเหยียนเองก็กลับห้องของตนเองไปโดยไม่พูดอะไรกับเขาสักคำ เจียงจิ้นลู่คุกเข่านิ่งๆอยู่ในเรือนเป็นเวลาหนึ่งคืนเต็มๆลมพัดมาทำให้เขารู้สึกเย็นจามออกมาหลายครั้ง แต่ที่เย็นกว่าร่างกายคือหัวใจความกลัวความกังวลและความสับสน ตั้งแต่เขากราบอาจารย์มาหลายปีมานี้ชีวิตเขาดำเนินไปอย่างราบรื่น และไม่ได้รู้สึกวิตกกังวลมานานแล้วแต่เขาคิดถึงการตัดสินใจของเขาอย่างพินิจพิจารณา แต่เขาก็ไม่เคยเสียใจภายหลังเลย ฟ้าสว่างแล้ว ศิษย์และอาจารย์ทั้งหลายกินข้าวเสร็จแล้วก่อนที่พวกเขาจะออกจากบ้านตระกูลเหมิงก็ได้เรียกเจียงจิ้นลู่เข้าไป เจ้ารู้หรือไม่ว่าตนเองทำอะไรผิดหลีซื่อเหยียนเอ่ยถาม เจียงจิ้นลู่คุกเข่าอยู่บนพื้นในห้องโถงเขารู้สึกว่าขาทั้งสองข้างแทบจะไร้ความรู้สึกแล้วหลังจากงุนงงอยู่พักใหญ่อาจารย์ศิษย์ไม่ควรพาศิษย์พี่สามออกไปเองโดยพลการ แต่ว่าศิษย์พี่สามป่วย จะต้องไปหาหมอนายท่านผู้เฒ่าบอกว่าหมอเทวดาผู้นั้นเก่งมาก หากพวกเราชักช้าก็อาจจะพลาดโอกาสได้ศิษย์นึกไม่ถึงว่า หมอเทวดาผู้นั้นก็ช่วยศิษย์พี่ไม่ได้อาจารย์ศิษย์พี่เป็นอย่างไรบ้าง หมอเทวดาบอกว่าศิษย์พี่จะอยู่ได้อีกไม่นานอากาศเมื่อคืนก็เย็นเล็กน้อยไม่ใช่ว่าศิษย์พี่ก็ ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่เก้าร้อยยี่สิบสามเป็นคนใช้ไม่ได้ ในเวลานี้ดวงตาของเจียงจิ้นลู่บวมแดง เมื่อรวมกับใบหน้าที่ดูเด็กของเขาแล้วมันทำให้เซี่ยเฉียวนึกถึงหนุ่มรูปงามที่แต่งชุดสตรี หากศิษย์น้องของนางเปลี่ยนชุดเป็นชุดสตรีไม่แน่เขาอาจทำให้ผู้ชายชมชอบได้มากมาย จริงสิเมื่อสวมเสื้อผ้าผู้หญิงแล้วก็ให้เพิ่มอุปกรณ์ประกอบฉากโดยถือขนมไหว้พระจันทร์สักสองสามกล่องไว้ในมือด้วย ดวงตาที่ไร้เดียงสาเหมือนหนูตัวน้อยเบิกโตหากปัดแก้มอีกนิดก็จะดูน่ารักหน่อยๆโดยสรุปก็คือจะดูน่าสนใจกว่าตอนนี้มาก ศิษย์พี่ของเจ้าไม่เป็นไรแล้ว ตอนนี้เขายังคงหลับอยู่ก็จริง แต่ร่างกายของเขาไม่เย็นเหมือนเมื่อก่อนแล้วและลมหายใจของเขาก็สงบลงมาก เมื่ออาจารย์ผู้ชราเห็นว่าเขาเป็นห่วงซันโยก็ไม่ได้ปิดบังอาการป่วยแต่อย่างใด เจียงจิ้นลู่ได้ยินเช่นนั้นก็ประหลาดใจยิ่งนักจริงหรืออาจารย์แต่หมอเทวดาฟันธง ในระหว่างที่พูดจู่ๆเขาก็จำฉากที่เหมิงเซียนเต๋อถูกลากไปเมื่อวานนี้ได้แล้วเขาก็สงสัยเล็กน้อย อาจารย์หรือว่าเหมิงเซียนเต๋อหลอกพวกเราหรือว่าศิษย์พี่ของข้าถูกยาพิษ เหมิงเซียนเต๋อทำหรือหมอเทวดานั่นเขาก็หามาหลอกข้าด้วย แต่พวกเราไม่มีความแค้นอะไรต่อกันนี่เหตุใดต้องทำอย่างนั้นด้วย เหมิงเซียนเต๋อมีหลานชายคนหนึ่งที่ติดอยู่ในห้องน้ำแข็งใต้ดิน และเกือบเสียชีวิตจากความหนาวก่อนหน้านี้เหมิงเซียนเตอาหารนักพรตคนหนึ่งมาเพื่อยื้อชีวิตให้เขามาเป็นเวลาหลายปี ก่อนหน้านี้พวกเขาได้พบซันโยศิษย์พี่ของเจ้าบังเอิญที่พวกเขาทั้งสองเกิดวันเดือนปีเดียวกัน และมีนิสัยคล้ายกัน ดังนั้นพวกเขาก็เลยให้ศิษย์พี่ของเจ้าเป็นตัวตายตัวแทนหรือก็คือหุ่นตายแทน หลี่ซื่อเหยียนอธิบายด้วยน้ำเสียงดีๆ เจียงจิ้นลู่ราวกับได้ฟังโองการสวรรค์กระนั้น หุ่นตายแทน โรคโรคไข้หนาวสั่นนี้เป็นแทนกันได้ด้วย สีหน้าของเขาสับสนไปหมดแล้วเขาก็เอ่ยขึ้นกับหลี่ซื่อเหยียน เหมิงเซียนเต๋อรอเวลามานานขนาดนี้ก็เพื่อให้วิชาตัวตายตัวแทนราบรื่นขึ้นมาหน่อย แต่เขานึกไม่ถึงว่าศิษย์พี่ใหญ่ของเจ้าจะมาจัดวางตะเกียงเจ็ดดาวและทำลายแผนของเขา เมื่อวานเขาจึงได้จงใจใช้ชื่อหมอเทวดามาอ้างพาตัวพวกเจ้าไป ที่เขาพยายามมาหาวิธีทำลายตะเกียงเจ็ดดาวตลอดทางนี้ก็เพื่อให้วิชาตัวตายตัวแทนสำเร็จ โชคดีที่เมื่อวานตะเกียงดวงดาวยังเหลืออยู่อีกดวงหนึ่ง ไม่เช่นนั้นก็คงไม่มีเทพเซียนองค์ไหนจะช่วยศิษย์พี่ของเจ้าได้จริงๆแล้ว นักพรตผู้นั้นถูกวิชาสะท้อนกลับตายไปแล้ว เหมิงหยินนั้นก็ตายเพราะวิชายื้อชีวิตไม่สำเร็จ ศิษย์พี่ใหญ่ของเจ้าลำบากลำบนท่องคาถาจนสามารถทำลายวิชาตัวตายตัวแทนนั้นได้สิ้นซากอีกไม่นานซันโยก็ฟื้นแล้วหลี่ซื่อเหยียนอธิบายอย่างชัดเจน เจียงจิ้นลู่อึ้งงันไปทันที คำพูดของคนอื่นเขาไม่เชื่อแต่คำพูดของอาจารย์เขาไม่เชื่อไม่ได้ แต่หากเขาเชื่อคำพูดของอาจารย์นั่นก็เท่ากับว่าความดื้อรั้น ตลอดหลายปีที่ผ่านมาของเขาต้องพังทลายลงเป็นผุยผง ตอนนี้อาจารย์ก็ได้เล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้เจ้าฟังอย่างชัดเจนแล้ว ตอนนี้เจ้ารู้หรือยังเจ้าทำอะไรผิด หลีซื่อเหยียนถามขึ้นมาอีกหลังจากผ่านไปสักพัก ริมฝีปากเจียงจิ้นลู่สั่นเล็กน้อยผิดผิดที่ข้าไม่เชื่อศิษย์พี่ใหญ่ เจ้าเด็กนี่ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีหลีซื่อเหยียนส่ายหน้า เจ้าติดตามข้ามาตั้งหลายปี ความสามารถในการเรียนของเจ้าไม่เคยทำให้ข้าผู้เป็นอาจารย์ผิดหวังเลย เส้นทางสู่การสอบก็ราบรื่นแต่สุดท้ายก็พบว่าข้าบกพร่องในเรื่องการสอนให้เจ้าเป็นคนที่ใช้ได้คนหนึ่งไปเสียแล้ว เจียงจิ้นลู่ได้ยินเช่นนั้นก็หน้าซีดทันที เขายอมให้อาจารย์พูดว่าทำการบ้านได้ไม่เก่งเกิดมาโง่มากกว่าฟังการวิจารณ์แบบนี้ เขาเป็นคนใช้ไม่ได้ เจียงจิ้นลู่ได้รับความสะเทือนใจมากจนสมองของเขามึนงงไปหมด เขาคุกเข่าลงบนพื้นสั่นสะท้านไปทั้งตัว อาจารย์ขอถามเจ้าหน่อยว่าเมื่อวานตอนที่เจ้าไป ในเรือนมีใครอยู่บ้างหลีซื่อเหยียนเอ่ยถาม มีมีองครักษ์สองคนเด็กรับใช้ตระกูลเหมิงแล้วก็ เจียงจิ้นลู่พูดมาถึงตรงนี้แล้วก็รู้สึกหมดแรงไปทันทีเขาเข้าใจขึ้นมาบ้างแล้วยังมีอาจารย์ ตอนที่เก้าร้อยยี่สิบสี่โตมาอย่างไร้ประโยชน์ เจียงจิ้นลู่เหงื่อไหลลงมาทันทีเมื่อเขานึกถึงการกระทำของเขาเมื่อวานนี้ เขาก็รู้สึกได้ในทันทีว่าตนเองนั้นไร้สาระจริงๆเจ้าก็รู้หรือว่าข้าอยู่ในเรือนนี้ด้วยน้ำเสียงหลีซื่อเหยียนสงบราบเรียบ แต่กลับรู้สึกได้ถึงการป้องปรามคนตระกูลเหมิงจะเอาตัวศิษย์พี่ของเจ้าไป เจ้ายังไม่มาถามข้าสักคำก็ออกไปทันทีหากจะพูดให้เบาก็คือเจ้าประมาทเลินเล่อ หรือจะพูดให้ดูรุนแรงหน่อยก็คือเจ้าอกตัญญูไม่ให้เกียรติข้า เจียงจิ้นลู่ก้มหน้างุด อกตัญญูไม่ให้เกียรติเขาเก่งแต่ในหนังสือ ศิษย์พี่ของเจ้าสั่งไว้อย่างเคร่งครัดแล้วว่าไม่ให้เคลื่อนย้ายตะเกียงดวงดาวเหล่านี้ เจ้าไม่เพียงย้ายมันเท่านั้นแต่ยังจงใจหลบเลี่ยงนางกับรัชทายาท ไม่ได้ให้ใครไปแจ้งให้พวกเขาทราบเป็นการผิดคำสัญญาซึ่งไม่ถูกต้อง รัชทายาททรงรับสั่งให้ทหารคุ้มครองตะเกียงด้วยตนเอง นั่นคือคำสั่งของเจ้านาย ซึ่งไม่อาจขัดได้แต่เจ้ากลับขัดซึ่งก็คือเป็นการไม่จงรักภักดี ไม่ผิดที่เจ้าจะไปขอให้หมอเทวดารักษาให้และไม่ผิดที่เจ้าจะไม่เชื่อศิษย์พี่ใหญ่ของเจ้า แต่ความผิดของเจ้าอยู่ที่การทำตามใจตัวเองไม่ถามไม่พยายามเข้าใจและไม่สนใจผู้อื่น เจ้าเคารพศิษย์พี่ใหญ่แค่เพียงเปลือกนอกแต่ลับหลังทำตัวแบบนี้ มันทำให้เห็นได้ว่าในใจเจ้าดูถูกดูแคลนนางและหญิงโส และในฐานะอาจารย์ข้าผิดหวังใจตัวเจ้ามาก แต่ละคำของหลีซื่อเหยียนราวกับคมมีดที่บาดร่างกายของเจียงจิ้นลู่ ถึงอย่างไรหลีซื่อเหยียนก็เป็นอาจารย์ของเขาจึงเข้าใจความคิดของเขาได้ดีกว่าตัวเขาเองเสียอีก ตอนนี้อย่าว่าแต่เจียงจิ้นลู่ที่ถูกดุจนถึงขั้นร้องไห้เลย แม้แต่เซียวอวิหลงและเซี่ยเฉียวเองก็ทำตัวดีๆก้มหน้านิ่งไม่กล้าพูดอะไรมาก เมื่อเห็นว่าหลีซื่อเหยียนจริงจังและโกรธมาก เซียวอวิหลงยิ่งกลัวมากขึ้นไปอีก โชคดีที่แม้เขาจะไม่เชื่อเรื่องว่าวิญญาณมีอยู่จริงแต่เขาก็ยังเคารพการตัดสินใจของศิษย์พี่ใหญ่ ไม่เช่นนั้นตอนนี้เขาเองก็คงต้องรับการอบรมร่วมกันกับศิษย์น้องแล้ว ศิษย์น้องห้า คุกเข่าต่อไปเถอะยุติธรรมดีแล้ว เซี่ยเฉียวไม่ต้องการทำให้ตัวเองโดดเด่นเกินไปบรรยากาศในตอนนี้ดูหนักหน่วงมาก นางต้องลดความมีตัวตนของนางลงไปเพื่อไม่ให้คนอื่นรู้สึกว่านางมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่น ทุกคนเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกันทั้งนั้น นางยังต้องรักษามิตรภาพระหว่างกันเอาไว้บ้าง ศิษย์น้องห้าผู้นี้ไม่เหมือนกับน้องชายผู้โง่เขลาของนางคนนั้น พวกบัณฑิตมีจิตใจสูงส่งแต่หน้าบางไม่สามารถจะถูกตีหรือถูกหัวเราะเยาะได้ ไม่เช่นนั้นหากพวกเขาคิดไม่ตกก็อาจฆ่าตัวตายได้ ส่วนเรื่องที่เขาแตะต้องเคลื่อนย้ายของของนาง นางจะต้องคิดบัญชีกับเขาแน่ ค่อยๆไม่ต้องรีบร้อน น้ำเสียงของหลีซื่อเหยียนสงบราบเรียบมาตลอด แต่ตอนนี้เขาเหมือนกับพระพุทธเจ้าที่นั่งนิ่งๆอยู่ที่เดิม ทำให้บรรดาศิษย์ทั้งหลายแทบไม่กล้าหายใจแรงๆ เจ้าจะยอมรับคำพูดของข้าหรือไม่ หลีซื่อเหยียนเอ่ยถาม อาจารย์ศิษย์สำนึกผิดแล้ว เป็นศิษย์ที่เอาแต่ใจไม่รู้ความ อาจารย์อย่าได้โกรธข้าเลยโทสะไม่ดีต่อสุขภาพท่านศิษย์ยินดีรับโทษ ขอแค่อาจารย์อย่าได้ขับไล่ศิษย์ไปเลย เจียงจิ้นลู่คุกเข่าร้องไห้ เขาทำผิดพลาดครั้งใหญ่ ไม่ให้เกียรติอกตัญญูไม่จงรักภักดีและไม่มีคุณธรรม เจียงจิ้นลู่รู้สึกเพียงว่าสิบปีแรกของชีวิตที่เขาอยู่มานั้นสูญเปล่า เขาโตมาอย่างไร้ประโยชน์คนที่ไม่รู้จักแยกแยะถูกผิดวู่วามขาดความรอบคอบ และไร้ความสามารถเช่นเขายังอยากจะไปรับราชการอีกหรือ เขายังหัวเราะเยาะตัวเองที่โง่ เจ้าไม่ใช่เด็กๆแล้วยังเอาแต่ร้องให้ไร้อนาคตจริงๆหลีซื่อเหยียนเอ๋อเรียบๆเขาดูเด็กแต่จริงๆแล้วเขาไม่ใช่เด็กอายุ สิบห้าสิบหก ปีแล้ว เจียงจิ้นลู่ปาดน้ำตาใช่ศิษย์ศิษย์ไร้ประโยชน์ เมื่อเจ้าไร้ประโยชน์หากอย่างนั้นก็แปลว่าตอนนั้นข้ามองคนผิด น้ำเสียงของหลีซื่อเหยียนดังขึ้นเล็กน้อยในเมื่อเจ้ารู้ตัวแล้วว่าผิดก็ชดเชย ลูกผู้ชายเมื่อรู้ว่าผิดก็ต้องแก้ไขเจ้ากลัวอะไรลนลานทำไม ต่อให้วันนี้อาจารย์ไล่เจ้าออกจากสำนักมันก็เป็นความผิดของเจ้าเอง เจ้าก็ควรจะเผชิญหน้ากับตัวเองแทนที่จะมานั่งเสียใจภายหลังเจ้าเข้าใจหรือไม่ ตอนที่เก้าร้อยยี่สิบห้าเรื่องที่ผ่านไปแล้ว ใจของเจียงจิ้นลู่สั่นสถานเขาหมอบลงกับพื้นโดยไม่กล้าพูด ความหมายทุกคำพูดของอาจารย์ต้องการจะขับไล่ไสส่งเขาหรือไม่ ตอนนี้เขาไม่เข้าใจและไม่กล้าจะเข้าใจด้วย ศิษย์สำนึกผิดแล้วและต่อไปจะแก้ไขข้อผิดพลาด เจียงจิ้นลู่เอ่ยอย่างระมัดระวังดูท่าทางจะตกใจกลัวไม่น้อย ในเมื่อเป็นอย่างนั้น เจ้าก็ไปทำให้ข้าดูเถอะว่าเจ้าปรับปรุงตัวเองอย่างไร หลีซื่อเหยียนไม่โกรธและดูมีเหตุผลมาก เจียงจิ้นลู่ทำอะไรไม่ถูกไปชั่วขณะ ใช่เขาผิดไปแล้วเขาต้องเปลี่ยน ต่อไปเขาจะระมัดระวังคำพูดและการกระทำของเขาอย่างแน่นอน และจะไม่ทำเรื่องที่ไม่จงรักภักดีไม่มีคุณธรรมและอกตัญญูอีกต่อไป แต่การจะพิสูจน์เรื่องนี้จะต้องใช้เวลาอีกนาน ที่อาจารย์บอกคือให้เขาทำอะไรเพื่อแสดงออกมาก่อน แต่เขาจะทำอะไรได้เล่า เจ้าทำความผิดใหญ่โตขนาดนี้จนศิษย์พี่ของเจ้าเกือบจะต้องตาย เรื่องนี้จะปล่อยผ่านไปง่ายๆไม่ได้ข้าลงโทษให้เจ้าส่งบทความทุกสามวันไปตลอดหนึ่งปี นอกจากนี้เจ้าจะต้องชดเชยความผิดพลาดของตนเองให้ศิษย์พี่ของเจ้ายกโทษให้เจ้าด้วย ข้าหวังว่าพวกเจ้าจะช่วยเหลือดูแลกันเหมือนพี่น้องแท้ๆหลี่ซื่อเหยียนดูเคร่งขรึมจริงจังมากขึ้น เจียงจิ้นลู่เข้าใจในทันที อาจารย์หมายความว่าหากเขาไม่ได้รับการยอมรับจากศิษย์พี่ทั้งหลาย ถึงอย่างนั้นเขาก็จะถูกกีดกันกล่าวคือเขาจะถูกไล่ออกจากสำนัก เจียงจิ้นลู่รวบรวมกำลังใจขึ้นมาทันทีเขาโขกศีรษะคำนับอย่างรวดเร็ว ศิษย์เข้าใจแล้ว ศิษย์จะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้ศิษย์พี่ทั้งหลายต้องโกรธข้าอีก อืมหลี่ซื่อเหยียนรับคำพวกเราจะอยู่บ้านตระกูลเหมิงไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เราทั้งหมดย้ายออกไปพร้อมกันเมื่อซังโหยวดีขึ้นค่อยเดินทางเข้าเมืองหลวง จริงสิ ลูกชายบุญธรรมของเหมิงเซียนเต๋อคนนี้จู่ๆหลี่ซื่อเหยียนก็หันไปมองเจ้าเสวียนจิง รบกวนฝ่าบาทให้ใครไปสืบเสียหน่อย ในเมื่อรู้เห็นแล้วก็คงไม่สามารถเพิกเฉยได้ เขายังเด็กขอให้ถามบิดามารดาให้ละเอียดหากมีอะไรที่ไม่เป็นธรรมแต่พูดไม่ได้ ก็ขอให้จัดการให้ความยุติธรรมด้วย แน่นอนเจ้าเสวียนจิงพยักหน้า ยังมีอีกเรื่องที่ข้าจะต้องพูดกับอาจารย์เจ้าเสวียนจิงหยุดชั่วครู่ก่อนจะเอ่ย เมื่อคืนโจวเว่ยจงตรวจสอบตระกูลเหมิงไปได้มากพอสมควรแล้ว บุตรชายของเหมิงเซียนเต๋อคนนี้ถูกเหมิงเซียเต๋อทำให้พิการ เป็นไปได้อย่างไรหลี่ซื่อเหยียนตกใจเมื่อได้ยินเช่นนั้น เหมิงเซียนเต๋อผู้นี้มีบุตรชายเพียงคนเดียว แต่เมื่อบุตรชายคนนี้ออกเดินทางไปทำการค้า เขาซื้อหญิงสาวชั้นต่ำกลับมาด้วยผู้หนึ่งและต้องการแต่งนางเป็นภรรยาเมิ่งเซียนเต๋ย่อมไม่ยินยอม และรู้สึกว่าบุตรชายกำลังทำลายเกียรติของครอบครัวอย่างมากที่สุดก็ให้รับเป็นอนุภรรยาเท่านั้น แต่บุตรชายกลับเป็นพวกหลงไหลในความรักและพาผู้หญิงหนีไปด้วยกัน เพียงแต่พวกเขาหนีไปได้ไม่ไกลก็ถูกจับตัวกลับมาได้หญิงผู้นั้นเกือบจะถูกทุบตีจนตาย ส่วนบุตรชายนั้นก็ทั้งด่าว่าลบหลู่เพื่อบีบคั้นบิดาเขาจึงถูกทุบตีจนขาหักท้ายที่สุดก็ละเว้นชีวิตหญิงสาวผู้นั้น จากนั้นเหมิงเซียนเต๋อก็บอกกับโลกภายนอกว่าบุตรชายของเขาถูกกลุ่มโจรภูเขาทำให้พิการตอนอยู่ข้างนอก เพื่อรักษาชื่อเสียงหน้าตาเอาไว้ เหมิงเซียนเต๋อเอาชีวิตของหญิงผู้นั้นมาข่มขู่บุตรชายของตนเองให้แต่งงานกับภรรยาของเขาและให้กำเนิดบุตรชายเนื่องจากบุตรชายของเขาจิตใจไม่เป็นสุขสะใภ้ที่เขาแต่งงานด้วยไม่ได้มีภูมิหลังสูงส่งและหดหู่ไม่มีความสุข นางจึงเสียชีวิตหลังจากที่ให้กำเนิดบุตรได้ไม่นาน ต่อมาได้มอบอนุที่หน้าตางดงามมากมายให้แก่บุตรชายจนเขาได้บุตรสาวมาจำนวนหนึ่ง เจ้าเสวียนจิงอธิบายสถานการณ์ให้หลีซื่อเหยียนฟัง ตอนนี้ผู้หญิงคนนั้นก็อายุมากขึ้นแล้วนางถูกคุมขังมาหลายปีจึงสติไม่ค่อยดี นางได้รับการปล่อยตัวเมื่อคืนนี้และถูกส่งไปยังห้องของบุตรชายของเหมิงเซียนเต๋อตอนฟ้ายังไม่สาง ต่อไปเกรงว่าบุตรชายคนนี้อาจตัดขาดกับเหมิงเซียนเต๋อโดยสิ้นเชิง หลังจากได้ยินเช่นนั้นทั้งห้องก็เงียบไปชั่วขณะ หลีซื่อเหยียนรู้สึกเหลือเชื่อ นึกไม่ถึงว่าคนผู้นี้จะมีนิสัยเช่นนี้ช่างเหมือนที่เขาว่ารู้หน้าแต่ไม่ใจจริงๆหลี่ซื่อเหยียนนคิดถึงฉากต่างๆตั้งแต่เขาได้พบกับเหมิงเซียนเต๋อเขาเองก็ไม่รู้จะพูดอะไรดี ตอนที่เก้าร้อยยี่สิบหกเขาไม่เชื่อข้า เซี่ยเฉียวดูโหงวเฮ้งเป็นแต่โหงวเฮ้งของบางคนก็ซ่อนอยู่ลึกมาก จึงพอจะมองเห็นได้แค่ในระยะสั้นๆเท่านั้นที่มากไปกว่านั้นจะมองไม่ค่อยชัด เด็กและคนแก่เป็นพวกที่ดูยากที่สุดเด็กนั้นยังไม่แน่นอนส่วนคนแก่นั้นมากประสบการณ์ โหงวเฮ้งจึงค่อนข้างซับซ้อนจะต้องดูอย่างละเอียด เหมิงเซียนเต๋อยังเป็นพ่อค้าที่ซ่อนบุคลิกที่แท้จริงของเขาได้ดี จึงมองออกได้ยาก วันนั้นที่โต๊ะเหล้านางเพียงแค่เหลือบมองไปแวบเดียวภายใต้แสงไฟสลัวๆนางจึงมองไม่ชัดเจน แต่นางสามารถเห็นได้ว่าคนผู้นี้มีโชคลาภและลูกหลานของเขาไม่สู้ดีนักเท่านั้น ดังนั้นนางจึงรู้สึกประหลาดใจที่ได้ยินเรื่องนี้ คนที่ประหลาดใจยิ่งกว่าคือเจียงจิ้นลู่ เขาเชื่อนายท่านผู้เฒ่าเหมิงจริงๆดังนั้นเขาจึงได้ไม่สนใจตะเกียงดวงดาวของศิษย์พี่ใหญ่ และยืนกรานที่จะไปหาหมอเทวดาให้ได้ตอนนี้เมื่อความจริงมาปรากฏตรงหน้า ใบหน้าของเขาจึงร้อนเผาราวกับถูกตบอย่างแรงจน เขาก้มหน้าลงไม่กล้าส่งเสียง หลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็เริ่มเคลื่อนย้ายสิ่งของ เจ้าเสวียนจิ่งให้คนไปซื้อคฤหาสน์ไว้หลังหนึ่งในป้อมเหมืองจยา ที่นั่นเงียบสงบมากและเหมาะสำหรับการพักฟื้นร่างกาย ก่อนที่จะย้ายออกจากบ้านตระกูลเหมืองนี้จู่ๆเซี่ยเฉียวก็ไปยืนอยู่ตรงหน้าเจียงจิ้นลู่ เจียงจิ้นลู่หน้าแดงและอ้ำอึ้งศิษย์พี่ใหญ่ข้าสำนึกผิดแล้ว โอ้เซี่ยเฉียวตอบรับง่ายๆจากนั้นก็ชี้ไปรอยสกปรกบนพื้นจะไม่เป็นลมเวลาเห็นเลือดแล้วหรือ เป็นสิเจียงจิ้นลู่งุนงง ดูรอยเลือดนั้นสิข้าอุตส่าห์เหลือไว้เจ้าเป็นพิเศษนึกว่าเจ้าจะชอบมันเสียอีก แต่นึกไม่ถึงว่าเจ้าจะไม่มองมันเลยข้าผิดหวังมากจริงๆน้ำเสียงของเซี่ยเฉียวนั้นราบเรียบและไพเราะ แต่ฟังดูเย็นชาและนางก็หัวเราะเบาๆออกมาอีกเจ้าคงไม่คิดว่าคราบเลือดเป็นของปลอมใช่ไหม คิดว่าข้าแกล้งเจ้าอีกแล้วหรือศิษย์น้องคนดีเหตุเจ้าถึงไม่เชื่อถือข้าเลยแม้แต่น้อย เจียงจิ้นลู่หน้าแดงหูแดงไม่ใช่นะศิษย์พี่ใหญ่ ดูสิข้าบอกเจ้าแล้วว่าเป็นเลือดแต่เจ้าก็ยังไม่เป็นลมอีกเซี่ยเฉียวหัวเราะ เห็นได้ว่าเขายังไม่เชื่อนาง จากนั้นเซี่ยเฉียวลากเจ้าเสวียนจิ่งเข้ามาฝ่าบาทท่านบอกหน่อยว่านั่นอะไร ร่างเพรียวบางของเจ้าเสวียนจิ่งยืนอยู่ข้างกายเซี่ยเฉียว ชั่วขณะนั้นเจียงจิ้นลู่อยู่ในอาการงุนงงทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่ารัชทายาทและศิษย์พี่เข้ากันได้ดีทีเดียวมันเกิดอะไรขึ้น ฝ่าบาทมีพระชายาแล้วนะ เมื่อวานนี้ข้าสั่งให้คนตัดขาของพ่อบ้าตระกูลเหมิง นั่นก็แค่เลือดที่พุ่งออกมาเท่านั้นทำไมหรือ เจ้าเสวียนจิ่งมีสีหน้าอ่อนโยนและเสียงของเขาเหมือนเสียงในหุบเขายามเช้าที่ฟังดูสดชื่น แล้วขาล่ะเซี่ยเฉียวถามอย่างใจเย็น ขาเจ้าเสวียนจิงหัวเราะเบาๆใครจะไปรู้อาจจะมีพวกที่ไม่มีเนื้อกินเอาไปตุ๋นโดยไม่ดูตาม้าตาเรือแล้วกระมัง น่าเสียดายจริงๆศิษย์น้องห้าไม่เชื่อว่าจะมีคราบเลือดอยู่ตรงนั้น หากข้าเอาขานั้นมาได้ ก็ได้จะยื่นมันให้ศิษย์น้องดูเพื่อพิสูจน์ว่าสิ่งที่ข้าพูดเป็นความจริง เซี่ยเฉียวถอนหายใจท่าทางเสียดายจริงๆเจียงจิ้นลู่กลืนน้ำลายจากนั้นเขาก็จ้องมองไปที่รอยเลือดสีดำๆแดงๆอย่างตกตะลึง เมื่อวานเขาคุกเข่าอยู่ที่นั่นทั้งคืน อ้วก เขายังไม่ทันได้พ่นมันออกมาแข้งขาของเขาก็อ่อนแรงและหมดสติไปเสียก่อน ข้าบอกว่าเขาแค่เชื่อพวกเจ้าไม่เชื่อข้าสมควรแล้ว สีหน้าเซี่ยเฉียวมีชีวิตชีวาอย่างหาดูได้ยาก นางเบ้ปากและมองไปศิษย์น้องหมดสติอยู่บนพื้นอย่างรังเกียจรังงอน เซียวอวีหลงมองเซี่ยเฉียวอย่างระแวดระวังศิษย์พี่ใหญ่ วางแผนจะลงโทษศิษย์น้องอย่างไรหรือ ถึงอย่างไรเซียวอวีหลงก็โตกว่าหน่อยและเขาก็รู้ว่าตอนนี้เจียงจิ้นลู่มีความผิด จะต้องให้ศิษย์พี่ใหญ่ระบายโทสะเสียหน่อย ดังนั้นเขาจะไม่มีความคิดที่จะขอความเมตตาแทนเจียงจิ้นลู่ ศิษย์น้องห้าก็ไม่ใช่เด็กๆแล้วเขาควรที่จะรับผิดชอบในสิ่งที่ตนเองตัดสินใจทำลงไป ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ